สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ทุกท่าน
โอ้
วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเด็กๆนะคะ
ยกูเนี่ย
ตีข้าวเนาะ
กู
ใช้วิธีแบบ
กูก็รู้
น่ารักน่ารักนะคะ ปิดเทอมแล้วช่วยยายทำเวียกเนาะ เอ๋ย ระวัง
ใส่แล้วมึงเอาไป
นี่แบบมาแล้ว
ได้
นี่ โอ้ ช่วยยายเก่งขนาดเลย
โอ้ยกูแรงพันดิ
<laughs> อ่า แล้วแต่จะทำเลยลูก อ่า ขอให้ข้าวอยู่ในนั้นนะ อยู่ในแยงเนาะ
ออกแน่
อืม
พ่อนับก็แล้วดิ
จ้ะ ฟาดแห้งๆนี่คือคอยแต่
<laughs> ระวังข้าวกระเด็นออกข้างนอกได้ลูก
เฮ้ย นี่เกียรติบาทนั่ง
เอ้ย <laughs>
เนี่ย เดี๋ยวไม่ดี
นี่ นี่ก็อีกแบบนึงนี่ นี่
ได้มันออก
นี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อันอัน เดี๋ยวดีกว่า
ตีมันออกออกไม่ได้ไอ้เอ้ย ตีมันออกก็ตีเด็กจะได้ก็ตีเขาที่ผ่านนั่นเลย
เอาก้อนนี่
ลาบเห็น
อ่า ยายมีทีมงานเยอะแยะยาย <laughs> พอดีปิดเทอมเลย
ออกออกออกให้หมด
<laughs>
เข่าหมด เขาก็ยังหมดเลย ได้ตาย
โอ้
นั่งกันไป
คุณนางบอกดีกว่า
<laughs>
ไม่จัง
โอ้ นี่นะคะ แยง
มันไม่ออก
ป้องกันเนาะ ไม่ออกนะคะ นะคะทำเป็นอันนี้เรียบร้อยลูกกรงเรียบร้อยละ
ก็ต้องให้มันหมดตัน
อ่า โอ้ ช่วยยายกันขนาดเลย
เด็กเสียรุ่นมันออก
<laughs> เออ เป็นทีมเลย
เหยียบเอาหัน
ชายสอง หญิงสอง <laughs>
เนี่ย
อืม
ไปแล้ว
เสียได้ได้ลูก
โอ้
ที่ที่บกเกนะมันคือ ที่แห้งที่โตโต
อ๋อ หูแล้ว บอก
มันเหลืออะไรมันเบิดคนนี้ได้
มันเหลือแต่หมดเดียว
มันสิกินอันได้ตัว
ไง มาแล้ว มันออกแต่เข่าเรือมันบ่ออกเข่านี่ดอก
ได้ <laughs>
ไอ้ไอ้ ยังบ่เบิด บ่เบิดยัง เอาเลย ว่าไปเด้อ ออกจากเข่าเหลือง เรียบ เราไม่ถึงแล้ว ใช่
ที่ว่าตีข้างในจะหาเลยมันยา เออตีหัวมันกัน
อืม
ขออนุญาตไหนพี่ ก็สีตาติเนี่ย ข้าวเต็มเลยเนี่ย
มันไม่ค่อนก็ดีกว่า เอาดี
จะปลูกเขาเหรอ เจ้าบริปลูกของให้เอง ของมันบ่อีบ่ปลูก
เข้าไป เอาที่
ข้าวห้าวย่าย บ่แม่นข้าวเจ้า เก็บเอาอันใหม่ได้เลยกู
เป็นไง ยามันตีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายหลาย
อีเด้อที่สุด ไอ้ไอ้ไอ้ที่สุด ที่สุด
โอ้ยขาดก็ได้หาเบิกเอามาสิกูมา
ที่สุด ค่ะแต่ที่เป็นแล้วเขาก็ต้องเอาเอาเอาของไปใส่ ข้าที่บอกอีแก้ว แล้วจนเราบอกว่าคักเด้อ นี่เขานี่ละว่ะ จะเป็นโซเซมา
อืม
อย่าเพิ่งอีกจะเป็นเซมา
เออ
ยิส
เออ
เรโยอยู่ไหนอะ
<laughs>
ยิส
ก็แบบนี้นะคะ นี่ถ้าว่า ถ้าหากว่าข้าวเราไม่เยอะนะคะ
ยิส ยิส
จะจ้างเขามาสีให้มันก็ไม่
ยิส
ไม่พอ ไม่ ไม่มีเงินเนาะ
ยิส ไอ้
ก็ต้องเป็นแรงงานนะคะ
ไอ้ไอ้ ยิส
เป็นแรงงานเด็กๆ แรงงานผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ
ยิสยิสยิส
<coughs> ใช้ในระบบ ระบบทุบเนาะ เหมือนที่น้องกัปตันเคยทำกับย่าเขานะคะ อ่า
นี่สุด เอามาช่วยกระตุ้น ไม่ แม่พ่อน้องมันบาดตีนกูเลยดิ ควายรถมา ยายมึงก็ยอไปแม่ ป้ากูจะไปคุณพี่ตายอยู่ มึงมันเห็นกูนะ เอาไม่เบิร์เลย ยี่สิบ มันเป็นเบิร์ดแล้วนะ ไป กูเห็นดีกว่า ยังพักก่อนเด้อแป๊บนึง
<laughs> อ่าคันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้สั่งมันคืออะไรไม่รู้
<laughs> อ่าไม่ใส่เกงขายาวเสื้อแขนยาวเนาะ
น่ะ นู่นนู่นจะไม่ใส่
เออเดี๋ยวเสร็จงานพากันอาบน้ำเลย
ไม่ได้อาบน้ำแบบกินข้าวด้วย
เออ
หนูออกก่อนเถอะ ออกก่อนออกก่อน
<laughs> ประมาณนี้นะคะ
อีสุ
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
อีสุไงไง ไงอีสุไง
สวัสดีค่ะ
ไง น้ำมันอีสุ
สวัสดีค่ะ
อีสุ ไอ ไง ไง